สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนบ้านกกดู
โรงเรียนบ้านกกดู่ ตั้งอยู่ที่บ้านกกดู่ ตำบลกกดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนของเรามีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีห้องเรียนที่เพียงพอ พร้อมต่อการใช้งาน อาคารเรียน ห้องน้ำ และบริเวณต่างๆ ในโรงเรียน สะอาด ปลอดภัย สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน โรงเรียนของเรามีหลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีการบูรณาการกับท้องถิ่น จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง
โรงเรียนบ้านกกดู่ มีการบริหารงาน โดยการกระจายอำนาจออกเป็น 4 ฝ่าย ฝ่ายบริหารวิชาการ มีการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มีการเบิกจ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการ ถูกต้องตามระเบียบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการพัฒนาตนเอง ทั้งทางวิชาชีพและจรรยาบรรณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีการกำกับดูแลในส่วนต่างๆ และประสานงานกับภาคีเครือข่าย
และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มี ท่านผู้อำนวยการสวัสดิ์ชานุชิต
เราจะพัฒนาการศึกษา เพื่อลูกๆโรงเรียนบ้านกกดู่ไปพร้อมๆกัน จะให้ลูกๆ เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข เราจับมือกันไว้แล้วไปพร้อมกัน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา